ฟุตบอลลาลิกาสเปน คู่ที่น้าแมวหยิบมาพูดถึงนะฮะ แข่งขันกันในเวลา สี่ทุ่มครับ ได้เสียเลยฮะ บียาร์เรอัลเจอกับบาเลนเซียครับ ภาพรวมๆ บียาร์เรอัลได้เปรียบนะฮะ ต้องชนะ ถ้าไม่ชนะนี่เสมอกันนี่หูขาด <laughs> บียาร์เรอัลอยู่ที่ หก ฮะ ช่วง restart เล่นดีเหลือเกินฮะ เก็บ สิบ แต้มจาก สี่ เกมล่าสุดนะฮะ พวกเขาชนะเซลตาถึงบ้านเลยนะ หนึ่งศูนย์ เปิดบ้านชนะมายอร์กา หนึ่งศูนย์ บุกไปชนะกรานาดา หนึ่งศูนย์ โอ้โห เจ้าพ่อ หนึ่งศูนย์ จริง แต่นัดล่าสุดเล่นในบ้านนะฮะ เสมอกับเซบีย่าไป สอง ประตูต่อ สอง ขณะที่บาเลนเซียครับ เสมอเลวันเต้ในบ้าน หนึ่งหนึ่ง โดนตีเสมอ เก้าแปด ไง แพ้มาดริด ศูนย์สาม ตามหน้าเสือที่บ้านเขา เปิดบ้านชนะโอซาซูน่า สองศูนย์ ตามหน้าเสือ แล้วก็ไปแพ้เอบา ศูนย์หนึ่ง ฮะ ก็น้องแมวมองว่าบียาร์เรอัลกับบาเลนเซียนี่บอลเกรดเดียวกันนะฮะ ออกได้สามหน้าอะไรก็เกิดขึ้นได้ฮะ โตเขาทางบาเลนเซียไปรับ เวลาไปรับแล้วโต้นี่น่ากลัวเหมือนกันนะฮะ ดานิเอลปาเลโค มักซี่โกเมส โรดิโกโมเนโนครับ พวกนี้ไม่ธรรมดานะฮะ ชอบบาเลนเซียครับ มองว่าแพ้ยากครับผม ฟันธงว่าบาเลนเซีย มีแต้มกลับออกมาจากบ้านบียาร์เรอัลครับ